ช่วงสกู๊ปชีวิตดีๆที่ชายแดนใต้ค่ะผู้จัดนำเสนอเรื่องของ การจัดงานเทศกาลท่องเที่ยวปัตตานีอาเซียนกตัญญูคู่ฟ้ามหาสมโภชเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวที่จังหวัดปัตตานีนะคะซึ่งในส่วนของการจัดงานดังกล่าวนะคะมีการประชุมการจัดงานกันไปเมื่อวันที่ 4 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะซึ่งมีนายชูชีพธรรมเพชรรองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีได้เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการเตรียมความพร้อมการจัดเทศกาลท่องเที่ยวปัตตานีอาเซียนกตัญญูคู่ฟ้ามหาสมโภชเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวประจำปี 2568 ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยและยิ่งใหญ่ซึ่งก็มีส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมเพื่อหารือเตรียมความพร้อมในฝ่ายต่างๆอย่างเช่นฝ่ายสถานที่เทคนิคแสงเสียงฝ่ายรักษาความปลอดภัย การจราจรฝ่ายประชาสัมพันธ์ การจัดงานเทศกาลท่องเที่ยวปัตตานีอาเซียนกตัญญูคู่ฟ้ามหาสมโภชเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวประจำปี 2568 กำหนดจัดขึ้นค่ะระหว่างวันที่ 9 ถึง 15 กุมภาพันธ์ 2568 นะคะที่ศาลเจ้าเล่งจูเกียงหรือว่าศาลเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวถนนอนรูและถนนปานาเระ สำหรับไฮไลท์ของงานค่ะวันนี้นะคะวันอังคารที่ 11 กุมภาพันธ์เวลา 15 นาฬิกาเป็นต้นไปเป็นพิธีอัญเชิญองค์เจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวประทับเกี้ยวใหญ่มหามงคลและหามเกี้ยวรอบเมืองปัตตานีจากนั้นเวลา 18 นาฬิกาค่ะเป็นพิธีเปิดงานมหาสมโภชเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวประจำปี 2568 ซึ่งได้รับเกียรติจากนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานในพิธีเปิดค่ะวันพุธที่ 12 กุมภาพันธ์ค่ะเวลา 7 นาฬิกา เป็นต้นไปองค์เจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวและองค์พระ 25 องค์ ทำพิธีลุยน้ำข้ามแม่น้ำปัตตานีณบริเวณเชิงสะพานเดชานุชิตจากนั้นเวลา 17 นาฬิกาเป็นต้นไปขบวนพระหมอองค์เจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยว องค์พระทุกองค์ถึงบริเวณพิธีลุยไฟและกระทำพิธีลุยไฟณบริเวณศาลเจ้าเล่งจูเกียงจากนั้นภายในงานนอกจากนี้นะคะภายในงานมีกิจกรรม มากมายอย่างเช่นนิทรรศการงานสมโภชเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวณหอนิทรรศสารอารยธรรมจังหวัดปัตตานีชิมช็อปอาหาร3วัฒนธรรมและการออกร้านจำหน่ายสินค้า ถนนคนเดินเพลิดเพลินกับการแสดงมหรสพอุปกรณ์จีน การแสดงศิลปะวัฒนธรรมการแสดงจากศิลปินการแสดงมโนราถวายเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวการประกวดเชิดสิงโตบนเสาดอกเหมย วันนี้ในส่วนของพิธีเปิดนะคะซึ่งได้รับเกียรติจากนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยจะมาเป็นประธานในพิธีเปิดด้วยสามารถชมบรรยากาศการไลฟ์สดนะคะผ่านทาง Facebook สำนักประชาสัมพันธ์เขต 6 ได้นะคะ